ตอนนี้เรื่องร้อนแรงคือเรื่องเอเปกแต่ว่าก่อนที่จะเป็นเรื่องเอเปกนั้นวันนี้มีข่าวใหญ่ซึ่งเป็นข่าวร้ายของประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านชาวนานะครับ ซึ่งรอคอยความช่วยเหลือจากรัฐบาลอยู่สส พรรคเพื่อไทยนะครับออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าตอนนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นถังแตกนะครับไม่มีเงินในการช่วยเหลือ ชาวนาชาวไร่อีกต่อไปนะครับเป็นการให้สัมภาษณ์ กับข่าวสดออนไลน์ของสส พรรคเพื่อไทยนะครับถึงสถานการณ์ตอนนี้นะครับคุณนพพลเหลืองทองนาราบอกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ถังแตกไร้เงินช่วยเหลือชาวนาเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 ไม่เกินครัวเรือนละ20 ไร่ยังไม่มีคำตอบเลยว่าจะแจกจ่ายให้ประชาชนเมื่อใดนะครับสสเพื่อไทยนพพลพิษณุโลกบอกว่าตอนนี้รัฐบาลเผชิญปัญหางบประมาณอาจจะจ่ายเงินให้ประชาชนชาวนาขอจ่ายทีละครึ่งนะครับจ่ายค่าเก็บเกี่ยว500 บาทต่อไร่2ครั้งแทนที่จะจ่าย 1,000 บาทต่อไร่ก็ขอให้พลเอกประยุทธ์นะครับเลิกสร้างวาทกรรมรักชาวนาเป็นห่วงชาวนาไม่อายชาวนาเลยคุณอายตัวเองบ้างอย่าให้ชาวนาเบื่อหน่ายเอือมระอาเลยนะครับเรื่องของการประชุมเอเปกถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์เองนั้นก็ต้องการจะอยู่ใน นายกนะครับเพื่อจะประชุมเอเปกแล้วก็ rebrand ตัวเองเป็นผู้นำระดับโลกคล้ายๆกับคุณทักษิณให้ได้นะครับประชุมเอเปกเป็นเรื่องสำคัญไหมก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าสำหรับคนไทยก็ยังคงเป็นเรื่องไกลตัวอยู่ซึ่งก็เป็นปัญหาที่รัฐบาลจะต้องทำให้คนไทยเข้าใจนะครับว่าสำคัญกับคนไทยอย่างไรนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ท่าทีของรัฐบาลต่อเรื่องการประชุมเอเปกไม่ค่อยดีนะครับพลเอกประวิตรมีการประกาศว่าเตรียมฝ่ายรักษาความปลอดภัย 35,000 นายใครก็ตามที่จะมีกิจกรรมชุมนุมหรือกิจกรรมที่รัฐบาลถือว่าเป็นกิจกรรมป่วนนั้นระวังตัวจะเจอโทษหนักให้แน่ดังนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการประชุมลักษณะนี้การแสดงออกของประชาชนทุกประเทศเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาแต่ฝ่ายรัฐบาลกลับประกาศแล้วว่าใครจะแสดงออกขอให้ระวังตัวจะถูกดำเนินคดีอย่างหนักหน่วงพลเอกประยุทธ์เองนะครับวันนี้ก็มีการเปิดทำเนียบนะครับเจอเยาวชนจากประเทศต่างๆในเขตเศรษฐกิจเอเปกแต่ก็เป็นสไตล์พลเอกประยุทธ์ที่เวลาเปิดทำเนียบก็จะมีการแซะมีการกระแนะกระแหนนะครับเจอวัยรุ่นปุ๊บบอกว่าชอบมากได้เจอวัยรุ่นนะครับเป็น Voice of the Future คนฟังปุ๊บพอพลเอกประยุทธ์เห็นคนรุ่นใหม่ที่มางานรัฐบาลบอกว่าคือเสียงของอนาคตแต่ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์เป็นนายกที่ดำเนินคดีกับอนาคตของประเทศนี้นะครับด้วยคดี 112 มากที่สุดหรือคดีชุมนุมต่างๆเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นภาพย้อนแย้งว่ากับเด็กประเทศอื่นปากหวานฟังอนาคตฟังคนรุ่นใหม่แต่เด็กในประเทศต่อต้านรัฐบาลโดนยัดคดีจบที่เรือนจำนะครับรัฐบาลตอนนี้ออกมาเดินเกมนะครับโจมตีประชาชนที่เห็นต่างกับเรื่องเอเปกซึ่งก็เป็นปฏิกิริยาหลังจากที่กลุ่มNGO นะครับคุณสมบูรณ์กำแหงประธานกรรมการประสานงานองค์การพัฒนาเอกชนนะครับรวมทั้งไมค์ภัสราวลีแล้วก็ไผ่ดาวดินและคนอื่นๆบอกว่าจะมีการชุมนุมของประชาชนช่วงเอเปกเพื่อเห็นว่าการจัดเอเปกนั้นมีวาระของประชาชนที่ไม่ได้รับการสนใจหรือว่า มีหัวข้อของการประชุมที่รัฐบาลประเทศต่างๆอาจจะเอื้อประโยชน์นายทุนเอื้อเจ้าสัวมากกว่าเอื้อประชาชนอย่างไรซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่ประเทศอื่นจัดเอเปกก็มีประชาชนเห็นแตกต่างนะครับแต่ว่านอกเหนือจากพลเอกประวิตรที่บอกว่าจัดเต็ม 35,000 คนใครมาหือโดนของดีแน่มาริกาบุญมีตระกูลบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์นะครับอดีตที่ปรึกษาคุณจุรินทร์ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วตอนนี้มาริกาไม่มีตำแหน่งทางการเมืองในรัฐบาลแล้วเนี่ยครับเป็นสสเฉยๆหลังจากที่ออกมาด่าคนในพรรคด้วยกันไปทั่วเนี่ยนะครับมาริกาออกมาบอกว่าคนที่จะแสดงออกเรื่องเอเปกนั้นขอให้เงียบๆนะครับช่วงนี้อย่ามีอคติทางการเมืองอย่าแสดงออกว่าไม่พอใจผู้นำคนที่ไม่พอใจพลเอกประยุทธ์แล้วอยากจะแสดงออกช่วงเอเปกควรจะเป็นคนมีมารยาทควรจะเป็นคนรู้จักกาลเทศะนะครับควรจะทำตัวให้เป็นคนน่ารักน่าชื่นชมนะครับอย่าไปแสดงออกอะไรต่างๆมากเกินไปนะครับการชุมนุมอย่าไปจัดมันมีขอบเขตนะครับประชาธิปัตย์อีกคนหนึ่งคือชัยชนะเดชเดโชนครศรีธรรมราชรองเลขาพรรคก็ออกมาโจมตีคนที่แสดงออกว่าอย่ามาแสดงออกในช่วงเอเปกคนไทยอารมณ์เสียนะครับทำลายความตั้งใจขณะเดียวกันคนที่พูดเรื่องนี้ได้ดีคืออาจารย์ ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมนะครับบอกว่ามีการอนุญาตให้ประชาชนแสดงออกในช่วงเอเปกได้นะครับโดยเบื้องต้นมีอยู่ 3 กลุ่มนะครับตามกฎหมายทำได้นะครับไผ่ดาวดินกลุ่มที่ 1 ทะลุฟ้ากลุ่มที่ 2 ราษฎรกลุ่มที่ 3 16 ถึง 18 อาจารย์ชัชชาติบอกประชาชนทำได้แต่ขอร้องอย่างเดียวว่าอย่าเคลื่อนพลขอให้อยู่ในพื้นที่ที่กทมกำหนดไว้ขอให้แสดงความเห็นที่อยู่ในกรอบกฎหมายการแสดงความเห็นที่แตกต่างเป็นเรื่องทำได้นะครับกทมจัดพื้นที่ไว้นะครับดีกว่าแสดงออกในพื้นที่ซึ่งอาจจะมีผลต่อการประชุมเช่นปัญหาเรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็เชื่อว่าผู้นำประเทศอื่นน่าจะเข้าใจเพราะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนในการแสดงออกตามระบบประชาธิปไตยอันนี้คือชัชชาตินะครับซึ่งเข้าใจประเด็นนี้ว่าการแสดงออกเป็นเรื่องปกติประชาชนเป็นเจ้าของประเทศดังนั้นเมื่อมีประชุมเอเปกประชาชนก็แสดงออกได้ไม่ใช่แบบพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรหรือประชาธิปัตย์ที่บอกว่าเมื่อมีการประชุมระดับชาติคนไทยห้ามแสดงความเป็นประชาชนด้วยการแสดงออกวันนี้อาจารย์ชัชชาติไปไลฟ์นะครับในจุดของการประชุมเอเปกก็มีการโชว์เรื่องอาหารไทยว่าน่ากินขณะเดียวกันทูตนอกแถวซึ่งปัจจุบันเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยไปแล้วทูตรัฐเนี่ยนะครับก็ออกมาโพสต์ Facebook วิจารณ์การที่พลเอกประยุทธ์มีนโยบายเอาใจรัสเซียแล้วก็สรุปก็คือปูตินนะครับไม่มาประชุมเอเปกส่งแค่รองนายกมาแทนนะครับทูตรัฐปัจจุบันสมาชิกเพื่อไทยก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์ทำแบบนี้นะครับเปรียบได้กับการโชว์ความโง่เง่าอย่างเหลือเชื่อของผู้รับผิดชอบด้านการต่างประเทศของไทยล้วนๆเอาใจรัสเซียทุกเรื่องแต่มีแต่เบอร์ 3 หรืออาจจะต่ำกว่ามาประชุมไทยแบบถีบหัวส่งดังนั้นก็ถูกอดีตทูตนะครับกระทืบซ้ำความล้มเหลวของรัฐบาลในเรื่องการประชุมเอเปกไปรายการวันนี้จบแค่นี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิก YouTube Voice TV เดี๋ยวเราเจอกันต่อสำหรับท่านที่ไม่ได้เป็นสมาชิกท่านที่ดูทาง Facebook นะครับเดี๋ยวดูทางเพจผมรวมทั้งดูการถ่ายทอดสดทาง TikTok ด้วยวันนี้โอวิวมีการถ่ายทอดทาง TikTok ด้วยนะครับว่าเนื้อหาสาระช่วงสมาชิก YouTube VIP ของ Voice TV เป็นอย่างไรและอะไรทำให้ท่านควรจะมาสมัครเป็นสมาชิก YouTube Voice TV กันวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวเจอกันทาง Facebook และทาง TikTok ครับสวัสดีครับ